คุณเคยมีความสัมพันธ์แบบทั้งรักทั้งเกลียดกับใครไหม ในโลกฟุตบอลมีนักเตะคนหนึ่งที่นิยามคำนี้ได้ดีที่สุด SamirNasri จากดาวรุ่งพรสวรรค์ที่แฟนบอลรักสุดหัวใจ สู่คนทรยศในสายตาของพวกเขา นัสรีย้ายมาอาร์เซนอลในปี สองพันแปด และใช้เวลาไม่นานในการซื้อใจแฟนบอล โดยพรสวรรค์ที่เปล่งประกาย เขากลายเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของทีม เป็นความหวังใหม่ที่จะพาทีมกลับสู่ความยิ่งใหญ่ เขากลายเป็นเจ้าชายน้อยแห่งเอมิเรตส์สเตเดียม แฟนบอลรักเขา และเขาก็ดูเหมือนจะรักสโมสรแห่งนี้เช่นกัน แต่แล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไปในปี สองพันสิบเอ็ด เมื่อเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้มหาอำนาจเงินถุงถังทีมใหม่ ยื่นข้อเสนอที่ยากจะปฏิเสธ นัสรีเลือกที่จะทิ้งความรักของแฟนบอลไว้ข้างหลัง เพื่อไล่ล่าความสำเร็จและค่าเหนื่อยที่สูงกว่า การย้ายทีมครั้งนี้ไม่ต่างอะไรกับการหักหลัง แฟนบอลที่เคยรักเขาปานจะกลืนกิน กลับรู้สึกเหมือนถูกมีดแทงข้างหลัง นัสรีได้ในสิ่งที่เขาต้องการ เขาสัมผัสถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ แต่ชัยชนะนั้นต้องแลกมาด้วยเสียงก่นด่าและตราหน้าว่าเป็นคนทรยศไปตลอดกาล คำถามคือมันคุ้มกันจริง ๆ หรือ การทิ้งความรักจากคนนับแสนเพื่อความสำเร็จที่ฉาบฉวย คุณล่ะ คิดว่าเขาเลือกถูกหรือผิด